กลางพื้นที่ราบกว้างใหญ่ของหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีทุ่งนาที่เคยเขียวขจีทอดยาวสุดสายตา พื้นที่แห่งนี้เคยเป็นของลุงมั่น เจ้าของที่ดินที่เปี่ยมด้วยน้ำใจ แม้จะเป็นผู้ครอบครองที่ดินผืนใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน แต่เขาให้เช่าที่ดินในราคาถูกแก่ชาวบ้าน เพื่อช่วยให้ทุกคนมีรายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ลุงมั่นไม่มีครอบครัวของตนเอง แต่เขาเลี้ยงหลานชายหญิงไว้สองคน พวกเขาคือคนที่ลุงมั่นรักและหวังจะมอบที่ดินผืนนี้ให้ดูแลต่อเมื่อเขาล่วงลับ แต่ความรักของลุงมั่นกลับถูกแทนที่ด้วยความโลภของหลานทั้งสอง ที่มองเห็นที่ดินเป็นสมบัติที่สามารถขายได้ในราคาแพง ในคืนหนึ่งที่มืดมิด ทุ่งนาดูเงียบสงบ มีเพียงเสียงแมลงกลางคืนขับกล่อมใต้ท้องฟ้าที่ไร้แสงจันทร์ หลานชายหญิงร่วมมือกันวางแผนฆ่าลุงมั่น พวกเขาชวนลุงมั่นไปตรวจดูทุ่งนาใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางพื้นที่ ทันทีที่ลุงมั่นเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ พวกเขาลอบสังหารอย่างไร้ความปราณี ร่างของลุงมั่นถูกฝังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ในคืนนั้น ไม่มีพิธีกรรม ไม่มีคำสวด ไม่มีแม้แต่คำอำลา ชั่วข้ามคืนต้นไม้ใหญ่ที่เคยเป็นร่มเงาให้กับทุ่งนาแห่งนี้ กลับกลายเป็นสุสานลับของเจ้าของที่ดิน หลังจากการตายของลุงมั่น หลานชายหญิงขายที่ดินผืนนั้นในราคาแพง และย้ายออกจากหมู่บ้านไปใช้ชีวิตหรูหราในเมืองใหญ่ แต่สิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้เบื้องหลังคือความลับดำมืดที่เริ่มกลายเป็นตำนาน ไม่นานหลังจากนั้น ชาวบ้านที่ยังคงทำกินในทุ่งนา เริ่มพบเจอกับเรื่องราวประหลาด พวกเขาเล่าว่าทุกครั้งที่มีคนเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ตอนกลางคืน มักจะได้ยินเสียงฝีเท้าก้าวหนักๆเดินตามหลังมา บางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองมาจากเงามืดใต้ต้นไม้ ไม่ใช่เพียงเสียงฝีเท้าหรือความรู้สึก แต่บางคนเล่าว่าพวกเขาเห็นเงาร่างของชายชราคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เสื้อผ้าของเขาชุ่มโชกไปด้วยเลือด ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ร่างนั้นไม่เคยพูดอะไร แต่จะมองตรงมาด้วยดวงตาที่เคียดแค้นเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไป ทุ่งนาแห่งนี้เริ่มถูกทิ้งร้าง ชาวบ้านที่เคยเช่าที่ดินทำกินย้ายไปหาพื้นที่ใหม่ ผู้ที่ยังคงอยู่เล่าว่า ในบางคืนที่ฟ้าไร้แสงดาว ต้นไม้ใหญ่กลางทุ่งนาจะส่งเสียงเหมือนคนร้องไห้ เสียงนั้นแฝงไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธแค้น หลายปีต่อมากลุ่มคนที่เข้ามาใช้ที่ดินกลับเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่อาจอธิบายได้ พวกเขาพบว่าพืชผลที่ปลูกใกล้ต้นไม้ใหญ่เหี่ยวเฉาโดยไม่มีสาเหตุ และบางครั้งต้นไม้ใหญ่จะมีกลิ่นเหม็นของซากศพโชยออกมาอย่างน่ากลัว มีชาวบ้านเล่าว่าในคืนหนึ่ง เขาเห็นร่างของชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ เขาก้มหน้าลงเหมือนกำลังรอคอยบางสิ่ง พอเดินเข้าไปใกล้ ร่างนั้นก็หายไป แต่เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นมาว่า คืนความยุติธรรมให้ข้าด้วย คำเล่าขานนี้ทำให้ชาวบ้านบางส่วนเชื่อว่าวิญญาณของลุงมั่นยังคงเฝ้าทุ่งนาแห่งนี้ เพื่อรอวันทวงคืนความยุติธรรมที่ถูกพรากไป หลังจากเวลาผ่านไปได้ไม่กี่ปี หลานชายหญิงของลุงมั่นที่เคยวางแผนฆ่าเขาและฮุบที่ดิน ต่างเริ่มเผชิญกับความผิดปกติในชีวิตอย่างไม่หยุดหย่อน ทั้งสองคนที่เคยร่ำรวยจากการขายที่ดิน ต่างประสบปัญหาไม่รู้จบ หลานชายเริ่มฝันซ้ำๆเห็นเงาของชายชราในชุดเก่าๆ เดินวนเวียนอยู่กลางทุ่งนา ชายคนนั้นจ้องมองเขาด้วยสายตาเย็นชา ริมฝีปากขยับกระซิบคำเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า เจ้าไม่มีสิทธิ์ในสิ่งนี้ เสียงนั้นไม่ได้ดังแค่ในความฝัน มันยังคอยก้องในหัวของเขาในเวลาที่เขาตื่น เสียงนั้นติดตามเขาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน หลานชายเริ่มมีอาการนอนไม่หลับ ร่างกายซูบผอมจนดูเหมือนคนป่วยหนัก หลานสาวเองก็ไม่ได้รอดพ้น เธอเริ่มเห็นเงาร่างของชายชราคนนั้นอยู่ในบ้านของเธอ บางครั้งเธอจะเห็นเขายืนอยู่ที่มุมห้องนั่งเล่น จ้องมองมาด้วยสายตาโกรธเกรี้ยว บางครั้งเธอจะได้ยินเสียงเดินหนักๆดังอยู่ในบ้านตอนกลางคืน เธอพยายามหาคำตอบจากหมอผี แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้ สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ทุกครั้งที่เธอพยายามอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น เธอจะรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆจับที่ไหล่ของเธอ เธอจะพูดอะไรไม่ได้ ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้ และเสียงกระซิบของชายชราจะดังขึ้นมาว่า เจ้าจะต้องคืนทุกอย่างให้ข้า ไม่นานหลังจากนั้น หลานชายของลุงมั่นเริ่มล้มป่วยหนักโดยไม่มีสาเหตุ ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรอยแผลที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ แพทย์พยายามตรวจหาโรค แต่ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ทุกคืนที่เขาพยายามหลับตา เสียงหัวเราะแหลมคมของชายชราจะดังขึ้นในหัว ทำให้เขาสะดุ้งตื่นอยู่เสมอ คืนหนึ่ง หลานชายลุกขึ้นมาจากเตียง เดินออกไปนอกบ้านโดยไม่รู้ตัว ครอบครัวที่อยู่ร่วมบ้านกับเขาเห็นว่าเขาเดินตรงไปยังทุ่งนาที่เคยเป็นของลุงมั่น ร่างของเขาเดินอย่างเชื่องช้าราวกับถูกบางสิ่งบังคับเอาไว้ จนถึงจุดที่ต้นไม้ใหญ่ยืนต้นอยู่ เมื่อเขาหยุดยืนตรงนั้น ร่างของเขาก็ทรุดลงไปกับพื้น ตอนเช้า ครอบครัวก็พบเขานอนหมดสติอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรอยข่วนและรอยช้ำเหมือนถูกทำร้าย ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้เขาเลยในคืนนั้น สำหรับหลานสาว เธอเริ่มพบกับความเลวร้ายที่ยิ่งกว่าฝันร้าย คืนหนึ่งขณะนอนหลับ เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างนั่งอยู่ปลายเตียง เธอพยายามลืมตาแต่เธอขยับตัวไม่ได้ เสียงกระซิบเย็นๆดังขึ้นใกล้หูเธอว่า คืนสิ่งที่ข้าให้เจ้า หรือเจ้าอยากลงไปอยู่กับข้า ในเช้าวันถัดมา เธอถูกพบในห้องของตัวเองด้วยสภาพที่น่าขนลุก ดวงตาเบิกกว้าง ร่างกายแข็งทื่อ รอยช้ำสีดำกระจายทั่วแขนและขา แพทย์ไม่สามารถบอกได้ว่าเธอตายเพราะอะไร แต่ชาวบ้านรู้ดีว่ามันคือคำสาปจากวิญญาณของลุงมั่น เมื่อข่าวการเสียชีวิตของหลานทั้งสองแพร่กระจาย ชาวบ้านในละแวกนั้นพากันหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ทุ่งนาอีกเลย ต้นไม้ใหญ่ที่ลุงมั่นถูกฝังไว้ยังคงยืนต้นอยู่กลางทุ่ง แต่บรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยความเงียบงันและความรู้สึกหนักอึ้งราวกับมีบางสิ่งจ้องมองกลับมาจากเงาต้นไม้ใหญ่ จนถึงทุกวันนี้ ตำนานของลุงมั่นยังคงถูกเล่าขาน ชาวบ้านเชื่อว่าดวงวิญญาณของเขายังคงเฝ้าทุ่งนา ไม่ใช่เพียงเพื่อทวงความยุติธรรม แต่เพื่อปกป้องพื้นที่แห่งนี้จากการถูกละเมิดอีกครั้ง บนดอยสุเทพที่แผ่กว้างเหนือเมืองเชียงใหม่ มีป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิด ที่แผ่เงามืดลงมาบดบังแสงสว่างจากฟ้า แม้ว่าดอยสุเทพจะเป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่ยังมีอีกด้านหนึ่งที่แฝงไปด้วยเรื่องราวที่ชวนให้ขนลุก ชาวบ้านหลายรุ่นเล่าขานถึงความลึกลับของป่าลึกด้านหนึ่งของดอยสุเทพ ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปย่างกราย มีเสียงกระซิบผ่านสายลมที่คนเฒ่าคนแก่บอกว่าเป็นเสียงของวิญญาณเฝ้าป่า ที่ไม่เคยได้รับการปลดปล่อย ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าที่นี่เป็นที่สถิตของวิญญาณบรรพบุรุษที่เสียชีวิตในสงครามสมัยโบราณ ขณะที่บางกลุ่มเชื่อว่ามีคำสาปจากผู้ที่ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมในอดีต โดยเคยมีเรื่องเล่าว่าดอยสุเทพเคยเป็นที่ซ่อนตัวของนักรบชาวล้านนาในช่วงสงคราม พวกเขาถูกศัตรูบุกโจมตีอย่างไร้ความปราณี นักรบหลายคนเสียชีวิตในขณะที่ยังมีความแค้นเต็มหัวใจ ร่างของพวกเขาถูกทิ้งไว้ในป่าโดยไม่มีพิธีกรรมทางศาสนา วิญญาณเหล่านั้นกลายเป็นผู้เฝ้าป่า ไม่ยอมให้ใครบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ที่พวกเขาเสียชีวิต มีตำนานหนึ่งที่ถูกเล่าขานเกี่ยวกับชายหนุ่มชื่อว่าคำปัน ซึ่งเป็นพรานป่าผู้กล้าหาญ วันหนึ่งเขาเดินทางล่าสัตว์เข้าไปในป่าลึกของดอยสุเทพ โดยไม่สนคำเตือนจากคนเฒ่าคนแก่ เขาได้พบกับต้นไม้เก่าแก่ที่ยืนต้นอย่างน่าขนลุก ใต้ต้นไม้มีเศษกระดูกมนุษย์ปะปนอยู่กับดิน ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เขาขุดบริเวณนั้น และสิ่งที่เขาพบคือเศษหม้อดินโบราณและกระดูกที่ยังเปื้อนเลือดแห้งกรังแม้ว่าจะผ่านมาเป็นร้อยปี คำปันนำเศษหม้อดินกลับไปที่บ้าน แต่ในคืนนั้นเอง บ้านของเขาก็เริ่มมีเหตุการณ์ประหลาด เสียงฝีเท้าก้าวหนักๆดังมาจากนอกบ้านตามมาด้วยเสียงหายใจที่หนักหน่วง คำปันพยายามมองออกไปนอกหน้าต่าง แต่สิ่งที่เขาเห็นคือเงาสูงใหญ่ที่ยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางเงาไม้ มันจ้องมองมาที่เขาด้วยดวงตาสีแดงเข้ม รุ่งเช้าคำปันตัดสินใจนำเศษหม้อดินกลับไปคืนที่เดิม แต่ก่อนที่เขาจะถึงต้นไม้ใหญ่ เขาได้ยินเสียงของลมพัดผ่านหูของเขา เสียงนั้นฟังเหมือนเสียงคนมากมายที่พร่ำบอกอะไรบางอย่างที่เขาฟังไม่เข้าใจ ทันทีที่คำปันนำหม้อดินวางลงบนดิน เขารู้สึกเหมือนร่างกายถูกพันธนาการด้วยอะไรบางอย่างที่แน่นหนาจนแทบหายใจไม่ออก ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือเงาของนักรบในชุดโบราณที่ยืนล้อมรอบตัวเขาไว้ หลังจากวันนั้น คำปันหายตัวไปโดยไม่มีใครพบร่างของเขาอีกเลย ชาวบ้านเล่าต่อกันมาว่า หากใครเข้าไปในป่าแห่งนั้นโดยไม่เคารพสถานที่ วิญญาณเฝ้าป่าจะปรากฏตัวเพื่อเตือนหรือกระทั่งเอาชีวิตผู้บุกรุก อีกตำนานเล่าว่า มีหญิงสาวชื่อแก้วคำที่เคยเดินทางขึ้นไปที่ดอยสุเทพพร้อมกับครอบครัวเพื่อทำบุญในช่วงเทศกาล ระหว่างทางกลับ เธอได้หลงทางเข้าไปในป่าลึก บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัดจนเธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ปกติ เธอเริ่มได้ยินเสียงหัวเราะแหลมคมที่ดังมาจากรอบทิศทาง เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงมนุษย์ แต่มันแฝงไปด้วยความอาฆาตแค้น แก้วคำเล่าว่า เธอเห็นเงาของหญิงในชุดโบราณเปื้อนเลือด เดินผ่านไปมาในเงาไม้ พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังชัดขึ้นเรื่อยๆว่า อย่ามาที่นี่ เมื่อเธอพยายามออกจากป่า เธอรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆดึงตัวเธอไว้จากด้านหลัง โชคดีที่เธอพบกับพระธุดงค์รูปหนึ่ง ซึ่งช่วยนำเธอกลับสู่เส้นทางปกติได้ หลังจากแก้วคำกลับมาถึงบ้านในสภาพที่อิดโรยและร่างกายอ่อนแอ เธอก็เริ่มแสดงอาการแปลกประหลาด อย่างที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ในช่วงแรกเธอมีไข้สูง ร่างกายสั่นเทา และเอ่ยคำพูดที่ไม่มีความหมายออกมาเป็นระยะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป อาการของเธอก็ยิ่งเลวร้ายลง เธอมักจะตื่นขึ้นมากลางดึกพร้อมกับเสียงกรีดร้อง ราวกับกำลังเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น เธอพูดถึงภาพของชายในชุดนักรบที่ยืนอยู่ปลายเตียง และหญิงสาวในชุดโบราณที่เปื้อนเลือดซึ่งเดินวนเวียนอยู่รอบตัวเธอ เมื่อเวลาผ่านไป แก้วคำเริ่มไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เธอมักจะพึมพำเป็นภาษาพูดที่ไม่มีใครเข้าใจ และบ่อยครั้ง เธอจะเดินออกไปนอกบ้านในเวลากลางคืน ยืนมองไปยังความมืดของภูเขาดอยสุเทพ ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างกำลังดึงดูดเธออยู่ ครอบครัวของเธอเริ่มปรึกษากับพระธุดงค์รูปเดิมที่ช่วยแก้วคำออกมาจากป่า พระรูปนั้นเล่าว่า ดอยสุเทพเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังลี้ลับ บางพื้นที่ในป่าลึกยังคงเป็นที่สถิตของวิญญาณที่ยังไม่สงบ โดยเฉพาะดินแดนที่เคยมีการสู้รบ หรือการสังเวยในอดีต พระท่านยังกล่าวอีกว่า แก้วคำอาจไม่ได้ตั้งใจละเมิด แต่เธออาจถูกดึงเข้าสู่พื้นที่ที่วิญญาณเหล่านั้นยังคงปกป้องอยู่ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ครอบครัวจึงตัดสินใจพาแก้วคำขึ้นไปที่ดอยสุเทพอีกครั้ง พร้อมกับพระธุดงค์และชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีความรู้เรื่องพิธีกรรม เมื่อเดินทางไปถึงต้นไม้ใหญ่ที่แก้วคำเคยพบกับวิญญาณ เธอเริ่มมีอาการคลุ้มคลั่ง ดวงตาของเธอเบิกโพลง และเสียงหัวเราะแหลมคมดังออกมาจากปากของเธอ ราวกับเสียงของหญิงสาวคนที่แก้วคำเคยเห็น ชาวบ้านเริ่มทำพิธีขอขมา วิญญาณที่สิงในตัวแก้วคำเริ่มแสดงอาการโกรธเกรี้ยว เสียงลมพัดแรงรอบต้นไม้ใหญ่ ราวกับฟ้าผ่าลงมากลางทุ่งป่า ชายชราผู้ทำพิธีเริ่มกล่าวคำขอโทษแทนแก้วคำ และนำของถวายไปวางไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ ในขณะที่พิธีดำเนินไป เสียงหัวเราะแหลมคมเริ่มจางลง แก้วคำทรุดตัวลงกับพื้น เธอสะอื้นไห้ก่อนจะพูดประโยคสุดท้ายว่า ขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ หลังจากนั้นเธอก็หมดสติไป เมื่อแก้วคำฟื้นขึ้นมา เธอไม่สามารถจดจำสิ่งที่เกิดขึ้นในป่าได้อีกเลย อาการป่วยของเธอค่อยๆหายไป และเธอกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่เรื่องราวของแก้วคำกลายเป็นตำนานเล่าขานที่ชาวบ้านย้ำเตือนกันอยู่เสมอว่า หากเดินทางขึ้นไปยังดอยสุเทพ อย่าได้ละเมิด หรือทำสิ่งใดที่ไม่เหมาะสมกับดินแดนที่ยังคงเฝ้ารักษาด้วยพลังของวิญญาณจากอดีต ถึงแม้ดอยสุเทพจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่พื้นที่ป่าบางแห่งกลับเต็มไปด้วยความลึกลับที่ไม่มีใครอธิบายได้ ความเชื่อเรื่องของวิญญาณเฝ้าป่ายังคงเป็นที่กล่าวขานและเตือนใจผู้คนในเชียงใหม่ว่า ธรรมชาติไม่ได้มีเพียงสิ่งที่มองเห็นด้วยตาเปล่า แต่ยังมีบางสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ด้วยความรู้สึก และสิ่งนั้นอาจจ้องมองกลับมาที่คุณจากความมืดของดอยสุเทพ สะพานแห่งความตายตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าทึบของจังหวัดกาญจนบุรี มันเป็นสถานที่ที่ถูกกล่าวถึงในเรื่องเล่าเก่าแก่ แต่ละเรื่องต่างถ่ายทอดภาพของสะพานไม้เก่าที่ทอดยาวข้ามแม่น้ำสายหนึ่ง ที่ดูเหมือนกำลังสงบนิ่ง แต่ในความจริงกลับซ่อนเร้นความน่ากลัวเอาไว้ กลุ่มเพื่อนสี่คนประกอบด้วยเมฆหนุ่มผู้ชื่นชอบการถ่ายภาพ ปอนนักผจญภัยผู้รักในธรรมชาติ แพรสาวที่ชอบเรื่องเล่าลึกลับ และนุกหญิงสาวผู้กลัวสิ่งลี้ลับแต่ไม่เคยปฏิเสธในเรื่องของการผจญภัย ทุกคนตกลงกันว่าจะออกเดินทางไปยังสะพานแห่งนี้ ด้วยความตั้งใจว่าจะพิสูจน์เรื่องเล่าลือเกี่ยวกับสะพานว่าเป็นเพียงเรื่องโกหกหรือไม่ เมื่อมาถึงทางเข้าป่า บรรยากาศกลับเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างไม่ทันตั้งตัว อากาศดูเหมือนจะหนาวขึ้นทั้งที่เป็นช่วงกลางวันแสกๆ เสียงนกร้องที่เคยดังในตอนเริ่มต้น กลับเงียบสนิท พื้นดินดูเหมือนจะอ่อนตัวลงทุกย่างก้าว ราวกับกำลังเดินอยู่บนดินที่มีความชื้นสูง สะพานไม้เก่าปรากฏอยู่เบื้องหน้า มันดูเก่าแก่จนแทบไม่น่าเชื่อว่าจะยังสามารถรับน้ำหนักคนเอาไว้ได้ ไม้บางแผ่นเริ่มผุพัง และมีช่องว่างที่เผยให้เห็นน้ำสีดำขุ่นใต้สะพาน บรรยากาศโดยรอบช่างเงียบงันจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น เมฆหยิบกล้องขึ้นมาเก็บภาพโดยไม่รอช้า ส่วนคนอื่นๆยืนมองสะพานด้วยความลังเล แต่สุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจเดินข้ามไป ขณะที่ก้าวเท้าลงบนสะพาน ทุกคนต่างรู้สึกถึงแรงกดดันที่ไม่สามารถอธิบายได้ ไม้ที่พวกเขาเหยียบส่งเสียงดังเอียดอาร์ชวนให้รู้สึกขนลุก เสียงน้ำที่กระทบสะพานกลับแปลกไป มันดังเหมือนเสียงกระซิบของใครบางคน เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ทุกคนเริ่มหวั่นใจ เมื่อเดินมาถึงกลางสะพาน เมฆหยุดเดิน เขาหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพวิวโดยรอบ แต่ภาพที่ปรากฏในกล้องกลับไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวัง ในนั้นมีเงาสีดำรูปร่างคล้ายคนยืนเรียงรายอยู่ทั้งสองข้างของสะพาน เมฆยืนนิ่งขณะจ้องมองภาพนั้นด้วยความตกใจ เพื่อนอีกสามคนที่อยู่ข้างหลังเริ่มสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ นุกหันไปมองด้านหลังและพบว่าทางเข้าที่พวกเขาเดินมาเริ่มเลือนลางราวกับป่ากำลังกลืนกินสะพานไปทีละน้อย แพรเริ่มรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านมาจากพื้นสะพานจนทำให้ขนลุกโดยไม่ทราบสาเหตุ ปอนเริ่มเร่งฝีเท้าเพื่อเดินนำหน้า เขาคิดว่าการรีบข้ามสะพานจะช่วยให้พ้นจากความรู้สึกแปลกประหลาดนี้ได้ แต่ทันทีที่เขาก้าวลงบนแผ่นไม้สุดท้าย สะพานทั้งสะพานก็สั่นสะเทือนราวกับมีพลังบางอย่างกำลังเคลื่อนไหว เสียงหัวเราะแหลมต่ำดังขึ้นจากใต้สะพาน เสียงนั้นไม่ได้มาจากใครในกลุ่มเพื่อน พวกเขาหันซ้ายหันขวาเพื่อหาที่มาของเสียง แต่สิ่งที่พบกลับเป็นเงาคนที่เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้น เงานั้นค่อยๆลอยขึ้นมาจากใต้สะพาน และเริ่มลอยเข้ามาใกล้พวกเขา เมฆคว้ากล้องของเขาและเริ่มถ่ายภาพ เผื่อว่าภาพเหล่านั้นจะบอกอะไรบางอย่าง แต่เมื่อเขาดูภาพในกล้อง เขาพบว่าภาพถ่ายนั้นเต็มไปด้วยใบหน้าของวิญญาณที่ดูซีดเซียว พวกเขาจ้องมองตรงมาที่กล้องด้วยสายตาว่างเปล่า กลุ่มเพื่อนพยายามวิ่งกลับทางเดิม แต่สะพานที่พวกเขาเดินผ่านมาเริ่มพังทลาย ไม้แผ่นแล้วแผ่นเล่าร่วงหล่นลงไปในน้ำ เสียงน้ำใต้สะพานดังขึ้นจนคล้ายเสียงร้องของคนกำลังทุกข์ทรมาน เมื่อถึงจุดหนึ่ง พวกเขาต้องหยุดวิ่ง เพราะสะพานขาดเป็นช่องว่างใหญ่ พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหันกลับไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่กำลังคืบคลานเข้ามา เสียงหัวเราะแหลมนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันใกล้พวกเขามากจนรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่พัดผ่าน ทุกคนยืนนิ่งตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว เงาดำเริ่มล้อมรอบพวกเขา ใบหน้าซีดเซียวที่เคยปรากฏในภาพถ่ายตอนนี้ยืนอยู่ตรงหน้าอย่างชัดเจน แพรรู้สึกถึงมือเย็นๆที่แตะไหล่ของเธอ เธอหันไปมองและพบว่าไม่มีใครยืนอยู่ข้างเธอ นุกกรีดร้องเมื่อเธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างดึงเท้าของเธอลงไปในสะพาน เมฆพยายามดึงเธอขึ้นมา แต่แรงที่มองไม่เห็นกลับดึงเธอลงไปในน้ำต่อหน้าต่อตาทุกคน ปอนพยายามหาเส้นทางหนี แต่ทุกทางดูเหมือนจะพาเขากลับมาที่เดิม เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ได้กระซิบเพียงอย่างเดียว มันเรียกชื่อของพวกเขาด้วย เมฆและแพรพยายามต่อสู้กับความหวาดกลัว แต่สุดท้ายพวกเขาก็ถูกโอบล้อมด้วยเงามืดที่ดึงพวกเขาหายไปทีละคน ทิ้งไว้เพียงเสียงกรีดร้องที่สะท้อนอยู่ในความเงียบ สะพานแห่งความตายกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง ไม่มีร่องรอยของกลุ่มเพื่อนทั้งสี่คน เหลือเพียงกล้องของเมฆที่ตกอยู่บนสะพาน ภาพสุดท้ายในกล้องคือภาพใบหน้าซีดเซียวของพวกเขาเองที่จ้องมองกลับมาจากอีกมิติหนึ่ง